เช้ามาก็มาเจอคำถามของคนที่ถามมาว่าถ้าตรัสรู้ได้ทำไมพระสงฆ์ในวัดถึงตรัสรู้ไม่ได้ทั้งๆที่ประพฤติปฏิบัติดี และมนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างเราจะปฏิบัติหรือฝึกเป็นโสดาบันเพื่ออะไร ในเมื่อปฏิบัติไปก็ตรัสรู้ไม่ได้ เดี๋ยวครูต้องบอกก่อนนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมองว่ามึงถามมาได้ยังไงเนาะ มันมีบนโลกนี้มีคนหลายประเภทค่ะ ประเภทที่อยากเรียนรู้ศาสนาพุทธอย่างจริงจัง เพราะเขาไม่ใช่คนพุทธก็มีนะคะ อยากจะถามคำถามเชิงลองเชิงคนพูดก็มีนะคะ อยากจะถามคำถามเพื่อให้ศาสนามันเสื่อมลงก็มีเนาะ ทีเนี้ยคนที่ถามคนเนี้ยครูไม่แน่ใจบริบทของเขาแหละ เขาอาจจะอยากรู้ก็ได้เนาะ ก็ขอบคุณคำถามแล้วกัน ครูไม่อยากด่าใครละ อ่ะ ว่าถ้าตรัสรู้ได้เนี่ย ทำไมพระสงฆ์ถึงตรัสรู้ไม่ได้ล่ะ แล้วเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ย แล้วจะไปเป็นพระสงฆ์หรือไปเป็นโสดาบันเพื่ออะไรนะคะ เมื่อเป็นแล้วก็ตรัสรู้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ เดี๋ยวนะ ครูก็เลยบอกว่าคนที่ถามเดี๋ยว คุณต้องไปหาความหมายของคำว่าตรัสรู้ก่อน สิ่งแรกเลยนะคะ ให้คุณไปหาอ่านบทสวดมนต์ง่ายๆพื้นฐานเลยนะคะ คือ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มันจะมีคำแปลอยู่แล้วค่ะ หรืออะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา มันก็จะมีคำแปลของมันอยู่แล้วค่ะ มันจะแปลเลยว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง หมายความว่าพระองค์หาหรือค้นพบหนทางของการหลุดพ้นได้ด้วยพระองค์เอง พระองค์ไม่ได้เดินตามใคร พระองค์เรียนรู้จากพระอาจารย์หลายๆท่าน แต่การเรียนรู้นั้นทำพระองค์หลงวิชา หลงไปผิดทาง จนพระองค์เกือบไม่ได้เป็นพระองค์วันนี้ แต่สุดท้ายการหลงนั้นทำให้พระองค์มีประสบการณ์ชีวิต จนพระองค์ได้ตื่นรู้ตื่นธรรม เรียกว่าปรินิพพานค่ะ ทีนี้พระสงฆ์หรือคนธรรมดาอย่างเราเรียนรู้คำสอนไปเพื่ออะไร เพื่อดับเย็นหรือนิพพาน นิพพานคือการไม่เกิดอีกแล้ว คือดับกิเลสทั้งปวง ก็คือไม่มีการที่เราจะเกิดได้เราต้องอยู่ในเวทนาของเราค่ะ เวทนาของเราเนี่ย เวทนาก็มีกิเลสตัณหาการกระทำวิบากกรรมต่างๆ ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าอีกทีหนึ่ง อีตัวขันธ์ห้าเนี่ยจะยึดให้เรามีเวทนาขึ้น มีกิเลส มีตัณหา มีอะไรต่างๆ เวทนามีอะไรบ้างก็ไปเรียนรู้นะคะ ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างก็ไปเรียนรู้ รูปนามสังขารอะไรเนี่ยก็ไปเรียนรู้ การที่คุณจะศึกษาศาสนาพุทธเพื่ออะไร เพื่อนิพพานค่ะ นิพพานคือการไม่เกิด นิพพานคือการออกจากเวทนาของตัวเอง ก็คือเบื่อสังคมนี้ละ ออกจากวัฏฏะสงสารนี้ละ ฉันไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว การเรียนรู้ศาสนาพุทธไม่ได้เรียนรู้เพื่อตรัสรู้เหมือนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ใช้คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อไปนิพพาน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่สามารถตรัสรู้ได้ก็คือมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียว เพราะพระองค์หาเส้นทางนั้นได้ด้วยพระองค์เอง ส่วนเราเป็นผู้ทำตามคำสอน พระองค์ตรัสไว้สอนไว้ และให้เราพิสูจน์มันกระทำมันด้วยตัวเราเอง จากคำสอนที่พระองค์ได้ประสบการณ์มาแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง จึงมีได้แค่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว ส่วนพระสงฆ์ส่วนมนุษย์อย่างเราทำได้แค่เอาคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ ดับกิเลสของตน ดับขันธ์ห้าของตน ดับอนิจจังของตัวเอง เพื่อที่เราจะไม่ได้อยู่ในวัฏจักรนี้ เพื่อให้เราจะไม่ต้องเกิดอีก และเพื่อให้เราไปนิพพาน ไม่ต้องเกิดเป็นหมาเป็นแมวเป็นเทวดา เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น นี่คือวัฏฏะสงสาร การนิพพานคือออกจากวัฏฏะสงสารเสีย เรียนธรรมไม่ได้เพื่อไปตรัสรู้เหมือนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่การเรียนรู้ธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า คือเอาคำสอนที่พระองค์สอนมาเนี่ยพระองค์ไปค้นพบมาเนี่ยเรียนรู้เพื่อที่จะนิพพาน ดับเย็น ไม่เวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละค่ะคำสอน ก็ขอบคุณคำถามนะคะ หลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยไม่โง่จะมาถามแบบนี้ คือบางคนเขาไม่รู้จริง ๆ แหละครูก่อนหน้านี้ครูก็ด่าเสียเทเสียนะ แต่มานั่งคิดอีกทีนึงเออบางทีเขาก็ไม่รู้จริง ๆ แหละเนาะมันก็มีบางคนแหละกวนตีนมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราเลือกเอาคนที่ถามเชิงปัญญามาคุยกัน แล้วก็ส่วนคนที่ถามกวนกวนคนที่ถามเพื่อสร้างความแตกแยก คนที่ถามเพื่อสร้างกระแสหรือใดๆครูจะบล็อกนะคะ แต่คนที่ถามด้วยเหตุและผลและอยากรู้จริง ๆครูจะตอบให้ ก็ฝากคำถามมาในคลิปวิดีโอได้หรือในไลน์ได้นะคะ ก็ฝากทุกคนร่วมสนับสนุนหากชอบเนื้อหาสาระในช่องครูก็ฝากกดติดตามช่องนะคะ กดหัวใจ กด save กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วหากใครที่เห็นตรงคอมเมนต์จะมีให้ของขวัญหรือดาวก็ฝากทุกคนร่วมสนับสนุนครูด้วยการให้ดาวแล้วก็ให้ของขวัญได้นะคะ เป็นกำลังใจมากๆเลย ฝากอุดหนุนสินค้าครูมีเสื้อมีสินค้าออกมาขายแล้วนะฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะคะมาแบรนด์ของครูจะเป็นแบรนด์มานะธิดาค่ะ ลองสังเกตดูจะเป็นหน้าครูแล้วก็จะมีโลโก้บริษัทอยู่ ยังไงก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน สวัสดีค่ะ